ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบนะครับ รอคุณลุงตั้งนานเลย รอตั้งนาน รอตั้งนาน รอลุงเลยเนาะ รอช้างได้
ว่ารอตั้งนาน
ลุงเพิ่งไปเมื่อกี้บอก นึกว่ากลับบ้านแล้ว รอตั้งนาน วันที่ 6 บ่ โอ้ กี่โมงครับ เช้า
เอา
ประมาณสายๆ
9 นาฬิกานี่แหละ
อ๋อ ครับผม
โอ้ย
ก็ได้ฤกษ์วันที่ 6 นะครับ อ่ะ วันนี้เรามาอัปเดตคุณลุงกลับบ้านวันไหนนะครับ มาแจ้งแม่ๆ FC กลับแน่นอนวันที่ 6 อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว
วันที่ 6 ไงล่ะไอ้หนุ่ม
ครับผม บรรยากาศ
วันที่ 6 ถึงไม่ให้ไปก็ต้องไปอยู่แล้ว
ไม่ไปก็อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว กลับแน่นอน
กลับแน่นอน วันที่ 6 เอาโซ่มาล่ามก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว โซ่ 10 หุน 10 หุนก็ไม่อยู่แล้วนะครับ คือได้กลับ คือจะกลับชัวร์ๆ เลยก็วันที่ 6 นะครับ 6 กันยา แน่นอน
กลับไปเล่นช้างเล่นอยู่ที่บ้าน
ไม่อยากอยู่แล้วบ่ ฮะลุง
อยู่นี่มันก็สบายเหมือนกัน
อยู่บ้านก็สบายเหมือนกัน
อยู่นี่ก็สบาย ก็มีแต่ญาติกันเองเนาะ
อยู่นี่ได้เงินเดือนได้ลุง ไม่อยากอยู่บ่
อยู่
ฮะ
แต่มันได้รู้เงินเดือน
แต่ว่ามันไกล
ไกล ไป ไปมา
หายป่วยแล้วบ่ เลี้ยวรถให้แล้วไว้ <laughs> ชัวร์ๆ ครับ วันที่ 6 โซ่ก็ฉุดไม่อยู่แล้ว
ดูชุดไม่อยู่แล้วไอ้หนุ่ม
โอ้ต้นไผ่นี่สวยเนาะ เดี๋ยววันหลังมาตัด เอาไปทำ
วันหลังมาตัดเลยตัดไงเดี๋ยวเจ้าของเขามาอยู่เขาก็จะ ยึดให้แล้วเนาะ
ใคร
ไม่รู้แล้ว
ใช่บ่
นะ
ตัดไว้เลยเลยวะ จะเอาไปทำอันนี้ลุง ทำราวตากผ้า
ไหนก็ว่าจะตัดเอาเราไปตากผ้าเนี่ย
แต่มาไม่ถึงบ่ วันนี้เรามา
ยิงอ่ะอ้วนยิงอ่ะ อะไรลองอะไรลองส่องที่เตียงหับเตียงพองเนาเนื้อ ของกี้ก็บ้างอะไรอ๋อเนี่ยมาอะไร
เราจะตัดวันนี้เลยนี่ ถ่ายคลิปเสร็จก่อนเนาะคุณลุง ตัดเลย
ตัดเอาต้นนี้
ตัวไหน มันงอไม่ใช่บอ
โอ้ก็ไปดัดเอาเนาะ
ดัดเอาตรงๆเลยนะลุง ไม่ต้องไปดัดนะแค่เรา
มันอ่อน
ฮะ
มันอ่อน
ใช่บอ
ถ้าพวกนี้มันน้องหนึ่งแล้วนี่
เอานี้เลยนะ
น้องหนึ่งเลย
โอ้
อันนี้น้องสองอยู่พอดีช้างมันดึงแล้วมันหัก อันนี้ก็ช้างมันดึงเหมือนกัน
ประมาณกี่ปีแล้วนี่2 ปี
2 ปี 3 ปี
2 ปีกว่าๆนะมั้งนี่ โอ้สวยงาม
อันนี้ก็เพิ่งมีน้องปีนี้อีก
ใครจะอยู่ต่อคุณลุง
ไม่รู้ แต่เขาจะให้จับสลากมั้ง
มีคนมาติดต่อแล้วบ่
ก็มาติดต่อเยอะ
เยอะ
นู่นไปทำ สิปักกับ ชัยหัวหน้าชัย
ครับ
ถึงจะรู้
หายป่วยหรือยังนี่
หายแล้ว ปกติแล้ว
โอ้งาออกเร็วเหมือนกันนะครับ FC งามาอยู่ใกล้ๆนี่ไม่เล็กนะลุงเนาะใหญ่เหมือนกันนะครับนี่
ไปอยู่บ้านนี่มันออกเร็วกว่านี้เนาะ
ตกแต่งไหมหรือไม่ตกแต่งแล้ว
ว่าจะตกแต่งอยู่
ปล่อยเลยลุงไม่ต้องตกแต่งแล้วปล่อยเลยตกแต่งทำไมสวยแล้วนี่ ให้ควายอยู่อย่างนี้แหละ งานนี้ก็ประมาณกี่ปี ได้มาขนาดนี้
ไม่
นี่10 กว่าปีได้ไหม เกิน
20 กว่าปี
20 กว่าปี20 กว่าปีนะครับนี่ ถึงได้มาขนาดนี้นะครับ
20 กว่าปีตั้งแต่ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงมั้ง
ตอนนี้ก็2 เมตรกว่าๆแล้วมั้งครับ
เอาปลาไม่ละ
2 เมตรกว่าๆแล้วนะครับนี่
แล้วยุ่งเอาตามนี้เลย ได้ผมบอก
ก็ชัวร์ๆนะครับคุณลุงกลับวันที่ 6 นี้นะครับ
ที่หกแล้ว
ก็เวลาก็ 9 นาฬิกา
9 นาฬิกาเส้น
เส้นประกำ
ประกำเสร็จ
กลับเลย รถใคร
รถไก่รถ
เสือสิงห์
ฮะ
รถใครครับ
คุณเสือ
คุณเสือคุณสิงห์
คนเสือคนสิง เพราะว่าเขาจะส่ง
เขาว่าเขาจะส่ง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายจะมาส่งคุณลุงขึ้นรถด้วยนะครับ ตอนเช้า
เดี๋ยวเส้นประกำเสร็จก็
กลับเลย
กลับ
อะไรให้วะลุง
ฮะ
น้ำปิด
น้ำเป็ด มา มาต้องซื้อมามาไอ้น้าอยู่มา
ก็ คุณลุงทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ
มา
ดูนะครับ
ปะปะปะ ปะไอ้ต้องซื้อ
กินน้ำเสร็จก็ต้องอาบน้ำ
มา
ถ้าวันไหนป่วย ก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับ
ป่วยอาบน้ำทำไมมันมา แต่ปะไอ้ต้องถือมา
ดูนะครับอ๋อ ทำประจำทุกวันทุกวัน บรรยากาศแบบนี้หายแล้วครับคุณลุงกลับไปอยู่บ้านอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวก็ไปไปมามาเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ไปมา
แต่คนนั่นแหละ
ไปแต่คนแหละเนาะมาแต่คนแหละเนาะ ก็พี่สมคิดจะไป
มีงานมีการก็มา ไม่ใช่ว่า
สร้างอาณาจักร ก็แวะไปหาคุณลุงได้นะครับเส้นสังขะ บ้านโคกไทรวอลุง
ช่องจอม
สังขะช่องจอมนะครับ
ตลาดช่องจอมเข้าได้
อยู่ฝั่งถ้าออกมาจากสังขะก็อยู่ซ้ายมือ
อยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ขวามือนะครับ
ฮะ
ก็คุณลุงจะทำโรงช้างทำโรงช้างใช่ไหมลุง
เดี๋ยวจะไปยกบ้านอยู่ตรงนั้นแหละ
ยกบ้านแล้วก็ทำโรงช้างอยู่ตรงนั้นนะครับ
จากโคกไทรมาประมาณ ไม่ถึงประมาณกิโลนึงเลยแหละ
ครับผม
กิโล11ไม่อยู่กิโล10
ครับ ก็แวะไปหาคุณลุงได้หรือว่าไปเยี่ยมชม
เลย
สุดรอ
ตามมาจากสังขะมาเลยสะพานขึ้นเนินก็ เจอเลย
ครับผม แวะ เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับไปเป็นกำลังใจให้คุณลุงได้นะครับ
นั่นหมดร้อย
คลิปนี้ ก็ขอคุณลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ อวยพรล่วงหน้า <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ร้อย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ